สวัสดีครับสวัสดีช่วยดิโปครับตอนนี้ก็กลับมาในเกม ARBS แล้วนะฮะในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการเล่นตัวละคร mod ใน ARBS สักทีนะครับนะเออเนื่องจากคนทำ mod แป้งปล่อย mod ออกมาแล้ว ซึ่งก็บอกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับนะขอประเดิม สอง ตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คือกัปตันอเมริกากับสไปเดอร์แมนปีเตอร์พาร์เกอร์เวอร์ชันโอ้โหชุด Iron Spider เลยนะครับนะเออเอาละมาดูนะครับนะเปิดมาเลยนะครับให้ สอง คนนี้มันตีกันเลยนะครับนะดูซิจะเป็นยังไงเอาละหนึ่งสองเริ่มเวกัปตันอเมริกาครับเปิดก่อนนะครับโยนโล่ใส่โอ้โหแม่งโยนโล่ได้ด้วยนะครับนะเออส่วนปีเตอร์พาร์เกอร์ครับสไปเดอร์แมนเราครับโอ้โหใช้ใช้เทคนิคการลอยตัวนะครับนะวิชาตัวเบาเออเอาละเว้ยเอาละเว้ยเออเออเอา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 กัปตันอเมริกากูต่อยใครวะน่ะเออตอนนี้กัปตันอเมริกานะครับนะเหยียบสไปเดอร์ไว้สไปเดอร์ ตาย งงเลยตายโคตรเร็ว อะไรวะอ่ะเอาล่ะไหนดูซิทำไมปีเตอร์มันกากจังเลยว่าสไปเดอร์แมนนะครับโอ้โหโดนโยนค้อนใส่นะครับนะเอาล่ะสไปเดอร์แมนบอกฉันจะฆ่าแกนี่แน่นี่แน่นี่แน่ทำอะไรสู้ใครไม่ได้เลยนี่แน่เออชักใจก็ไม่ได้เออไอสไปเดอร์แมนเถื่อนเอ้ยนี่แน่เออแกต้องเจอฉันนี่เอาค้อนฟาดแม่งเลยนี่แน่เออนี่นี่ฉันหมุนตัวฉันหมุนตัวว้าจ้าว้าวว้าจ้าว้าวโอ้โหแม่งโคตรกากเลยกากกว่ากออีกนะครับนะตาย สภาพสไปเดอร์แมนอันนี้คือมัน bug หรือว่ายังไงตัวมันสวยเฉยๆได้เนี่ย แม่งโคตรกากเลย อ่าเอาละครับต่อมากองทัพสไปเดอร์แมนนะครับนะบอกพวกเราพวกเรารวมตัวกันถึงแม้พวกเราจะเป็นแมงมุมที่โง่เง่าที่ใส่ชุดเกราะเหล็กโง่ๆของคุณโทนี่เราก็จะขอสู้ตายกับชิบหายแล้ว กับก็อดซิลล่า เออเอออ้าวอ้าวคือยังไงวะน่ะเออเออเอาละเว้ยเออเออสไปเดอร์แมนแม่งตีกันเองแล้วเออสไปเดอร์แมนบอกจัดการมันศัตรูเรามีแค่ตัวเดียวเท่านั้นเตะมันเลยเออเตะมันเตะมันเออเตะกับจอกก็อดซิลล่าเตะมันเตะมันเออเออเหี้ยหัวเจ้า ฉันขอสู้ตายฉันขอสู้ตายเตะแม่งเลยดิเตะก็อดซิลล่ากูเจ๋งไหมล่ะกูเจ๋งที่สุดแล้วกูเจ๋งที่สุดนี่เนี่ยนี่เนี่ยเออหมัดตรงหมัดตรงซ้ายขวาซ้ายขวาสี่ห้าหกเตะแม่งเลยดิดิดิก็อดซิลล่ากูเตะแม่งเลยกูไม่สนอ่ะเออแอะตายนะครับแม่งโคตรกระจอกเลยนี่คือเศษซากปรักหักพังของพวกสไปเดอร์แมนนะครับนะตายทั้งกองทัพเลยทีเดียวเชียว เอาละครับเอาเอาละครับต่อมากองทัพสไปเดอร์แมนนะครับลองเจอกับโอ้เจ้าชาลส์ดูนะครับนะรถไฟผีสิงสุดโหดเอาล่ะพวกเราวิ่งไปแบบนารูโตะแต่มันต้องชอบวิ่งท่านารูโตะเลยว่าโอ้โหวิ่งไปให้เขาเสียบเล่นโอ้โหโอ้โหไอ้ชาวบอกโอ้วิ่งมาเลยฮ่าฮ่าฮ่าฉันชอบเสียบไอ้พวกโง่พวกนี้พวกเราเตะมันเราคือสไปเดอร์แมน ว่าแต่สไปเดอร์แมนแกก็มีขาเหมือนฉันนะแอะโอ้โหแต่ฉันเป็นขาแบบ แมงมุมของจริงของแกมันพวกมนุษย์กลายพันธุ์โง่ๆอ้าวไอ้ตัวนี้ทำไมมึงยืนอยู่เฉยๆวะ อะไรวะ เอ้ามึงไม่ได้ไปกับเพื่อนวะเนี่ย อ่าเอาล่ะต่อมาถึงตากัปตันอเมริกาแล้วนะครับนะโอ้โหชุดนี้น่าจะอยู่ประมาณช่วงกัปตันอเมริกาภาคสองนะครับนะเออชุดเข้มๆนี่แหละนะฮะเออต่อมาเจอกับฉลามขาวนะครับนี่ยังไม่ใช่เมกาโลดอนนะครับนะฉลามขาวบอกโอ้โหแกแค่ฉันกัปตันอเมริกาบอกนี่เดี๋ยวแกได้รู้ว่าฉันเป็นใครเอ๋โยโลอุจ้านี่โอ้อะไรวะแหมฉันจะกินแกได้โอ้โหโอ้โห เป็นไงล่ะโดนงับขาโอ้โหแกเฮ้อจะจะนี่นี่เนี่ยเฮ้อฉันมาแล้วนี่ฉันคือกัปตันอเมริกาอย่ามาตรงมาตรงโอ้โหโอ้โหแม่งเอ้ยโอ้โหกูเพิ่งเคยเห็นคนสู้กับฉลามมาก่อนเฮ้อฉันยังไงล่ะมาสิเฮ้ตายซะไอ้ฉลามโง่ไม่รู้จักฉันซะแล้วเฮ้อฉันคือหนึ่งในอเวนเจอร์ผู้นำเลยนะเว้ยเฮ้แกต้องเจอกับฉันแกฆ่าลูกน้องฉันเอาแล้วเว้ยกัปตันบอกเฮ้อจะลูกน้องหรือว่าหัวหน้าฉันก็ไม่กลัวหรอกเอาแล้วนะครับนะเปิดประเดิมแล้วกัปตันเอ๋เอาโล่ฉันไปกินโอ้โห โล่โง่ๆแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเฮ้ออะไรกันวะเนี่ยย่าโอ้โหกัปตันแม่งกระโดดใส่เว้ยเฮ้ยเฮ้อพื้นแตกเลยเอาแล้วกัปตันบอกย่าเฮ้อย่าตายซะเจ้าโอ้โหเมกาโลดอนหน้าโง่โอ้โห แม่งฆ่าเมกาโลดอนได้ด้วยโคตรเจ๋ง เอาล่ะต่อมาเมกาโลดอนมันเอาโอ้โหลูกสมุนตัวเล็กมันมาด้วยว่ะเราจะกินทุกอย่างเราคือปลาปิรันย่าเฮ้อปลาปิรันย่าอย่างนั้นเหรอตายซะเจ้าปลาปิรันย่าดังโง่นี่โยนโล่ใส่นะครับโอ้โหใครโดนโล่มันคือตายนะครับนะเออเอาละเว้ยโดนลุมแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยกัปตันกูโอ้โอ้มันเยอะเกินไปเออเฮ้อฉันสู้ไม่ไหวย่าฮะเออแต่ฉันจะสู้ฉันจะสู้ฉันคือกัปตันฉันคือเอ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 อคือความเออเกียรติยศสูงสุดโอ้โหโอ้โหดูมันหมุนดิแหมเพราะเราแดกมันเออนี่เป็นไงล่ะแดกไหมล่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อเอาฉันเกือบตายเลยนะเฮ้ยแต่ก็ยังสู้ได้ว่ะขนาดโดนลุมเยอะขนาดนี้นะครับนะ เอาล่ะผมว่าถ้าเราจะวัดทุกตัวนะครับเราต้องมาเล่นด่านนี้ดีกว่านะครับนะเออมาดูกันว่ากัปตันมันจะโหดขนาดไหนนะครับนะเออเอาละเริ่มจากตัวแรกรู้สึกว่าน่าจะเป็นเผ่าแฟนตาซีนะครับนะเออเอาละกัปตันอเมริกาบอกเออจัดให้เออเอาละเจ้าหมาป่าฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใครตายซะเอ๊ะตายเออเอาละต่อมาเจ้ากระทิงย่าโอ้โหฆ่าแหลกเลยครับพี่โตบอกโอ้โหกูอยู่เฉยๆแม่งเลยยังไม่ให้กูตั้งตัวเลยนี่ตายซะโอ้ยมาอย่างรวดเร็วนะครับกัปตันโอ้โหโคตรโหดโคตรโหดไม่มีใครตั้งตัวได้เลยนะครับนะตีครั้งเดียวทุบโอ้โหไอ้นี่บอกแหวะแม่งเอ้ยกูยังไม่ได้ทำหาอะไรเลยเฮ้ยจับโอ้โหเออเออข้าคือโคซาล็อกโคซาล็อกอ้อโคซาล็อกตายข้าคือสเกิร์ตเออแกฆ่าลูกน้องฉันแกเจอดีซะอย่า โอ้พลังไม่เกิดขึ้นกับไอ้กัปตันอเมริกาแอะตายนะครับนะโอ้โหแม่งฆ่าแหลกว่ะกัปตันอเมริกาแม่ง skill แม่งเจ๋งว่ะเออเออเอาเลยเว้ยโอ้โหไฮด้าห้าหัวก็ตายภายในแป๊บเดียวนะครับนะดอกเดียวตายหมดนี่เนี่ยโอ้โหโดนเตะรอเลยนะครับนะเออเผาแมลงก็เอาไม่อยู่นะครับนะเออไอ้มดก็โดนเออไอ้งูก็โดนโดนหมดนะครับนะไม่มีใครรอดหรอกเนี่ยโต้มโอ้โห เอาดิเอาดิโอ้โหต่อมาไอตัวแยยักษ์นะครับนะไม่ใช่ละไอตัว Komodo Dragon นะครับนะโอ้โหโอ้โหโคตรโหดเออโดนงูกัดขาก็ไม่เว้นนี่เตะงูด้วยนะครับนะนี่โยนโล่ไปดิโอ้โหโดนสองตัวเบิ้ลนะครับนะเออฉันจะไปเอาโล่ของฉันคืนเออเฮ้ยนี่นี่โล่กลับมาโอ้โหโคตรเจ๋งครับเออพวกเราไม่สามารถสู้มันได้หรอกถ้ามันเก่งขนาดนี้ไอหมูหมูแอะหมูโดนชนนะครับเผ่าสัตว์ก็น่าจะไม่รอดตอนนี้โล่ตกไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวชิบหายโล่ตกอ้าว อ้าวเจ้าโล่เอาเอาโล่โล่มาได้ไงวะเดี๋ยวก่อนนะเออเออเออหมีเออหมีก็ตายนะครับนะเออโดนตบไปดิเออนี่แน่เออฮิปโปแลดโดนเตะยีราฟปะจะปะจะโอ้โหมี skill ท่าหมุนด้วยนะครับโคตรเท่เลยอ่ะคนสร้าง mod นะครับนะเออขอบคุณจริงๆนะครับที่เขาแจก mod สักทีนะครับนะที่จริงคนแจก mod นี่เขาจะรอให้ตัวเองประมาณ subscribe ถึงประมาณหนึ่งแสนก่อนนะครับเขาถึงจะค่อยแจกนะครับแต่นี่คือเขาแจกเลยนะครับนะตอนช่วงปีใหม่นะครับเจ๋งมากนี่โอ้โหไอ้งูโดนเตะหมดเลยนะครับนักรบสปาร์ตันไปจัดการมันเออแอะตายนะครับนักรบบอกโอ้ไอ้บ้าเอ้ยแกฆ่าครอบครัวฉันแอะตายหมดนะครับนะเออต่อมาอาคิลิสนะครับตัวโยนโล่เหมือนกันตอนโยนโล่เปิดก่อนตายเลยนะครับนะปะโถเอ้ยตอนนี้กัปตันอเมริกาบอกเออฉันจะข้ามไปเอ้า เอ้าไอชิบหาย เอ้า อะไรของมันวะน่ะเอ้าแล้วมึงจะสู้ยังไงถ้ามึงตกเงี้ยนี่นี่คือผลจากความบ้าคลั่งเกินไปนะครับจะกระโดดมาตรงนี้ข้ามมาตรงนี้นะครับนะเออ เอาละต่อมากลับมาด่านเดิมนะครับนะกัปตันอเมริกาจะต้องมาเจอกับโหเรากองทัพทั้งหมดของกอริลลาเอาละจะสู้ได้หรือเปล่ามาแล้วเอาละเปิดมาโยนโล่ใส่ก่อนเลยนะครับ โอ้โหโดนนะครับโดนในลูกตุ้มนะครับเอาละตอนนี้มามาสู้กับฉันเย่ข้าคือกัปตันอเมริกาอีอีพวกเราจัดการมันอ๋อมันก็แค่กัปตันอเมริกาโง่ๆอ่ะโอ้โหมันเตะฉันเออหัวหน้าครับเราตายหมดแล้วอ๋อแต่มันต้องเจอกับฉันลูกศิษย์เทพเจ้าคอยโอ้ได้ข่าวว่าแกเป็นกังฟูดิเฮ้อข้าเป็นกังฟูแถมถือโล่ต่างหากส่วนแกก็แค่ก็แค่ลิงโง่ๆจ้ำม่ำโอ้บังอาจด่าฉันว่าลิงโง่ๆจ้ำม่ำอย่างนั้นเหรอแอะอ๋อตายแม่งเอ้ยสู้ไม่ได้ว่ะตายหมดเลยอ่ะเอาละครับต่อมาเจอกับมังกรดูนะครับนะมังกรสู้ได้หรือเปล่าวะกัปตันอเมริกาเฮ้อข้าจะใช้โล่กันยังไงล่ะเฮ้อกัปตันไม่เคยยอมแพ้ใคร และจะไม่มีทางแพ้ด้วยเฮ้เอาละเว้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาละเว้ยโยนโยนโยนโล่ใส่โยนโล่ใส่ฟิวโยนไม่โดนโยนไปไหนก็ไม่รู้นะครับนะเอาล่ะตอนนี้มังกรบอกเฮ้ข้าจะวนกลับมาหาเจ้าเจ้าโง่เฮ้ยโอ้โหกัปตันอเมริกาโดดใส่เลยว่ะเอาดิกัปตันมังกรบอกเออแฮะมังกรบอกเออแม่งอะไรวะตะกี้กระโดดเข้าหามังกรฉันไม่เคยเห็นการต่อสู้แบบนี้มาก่อนเอาละครับต่อมาเจอกับเจ้าทีเล็กสไปโนซอรัสสองตัวรุมนะครับไดโนเสาร์สุดโหดนะครับน่าเจอมาสไปโนซอรัสโอ้โหโดนโยนใส่คางก่อนเลยครับไอ้นี่โกรธแล้วครับแหมข้าโกรธแล้วก็ทำฉันเจ็บอ้าตายนะครับเออเออเอาดิเฮ้ยเตะเตะหน้าเตะหน้าโอ้โหโอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้โห แม่งโคตรเจ๋งอ่ะโอ้เป็นไงล่ะเจอ skill Karate Kick ของฉันโหดไหมล่ะ เอาละครับต่อมานะครับนะโอ้โหกัปตันเจอกับฝูงโอ้โหไดโนนิคัสกับแรปเตอร์นะครับจะสู้ได้หรือเปล่านี่โยนโล่ไปก่อนเลยโอ้โหแม่งเลยพวกนี้มันเร็วมาก เอาละเยอะเอออ่ะมาสิเยอะเออ
เอ้ยพวกเราแดกคอมันอ่ามันไม่เร็วหรอก
โอ้โหโอ้โหไอ้พวกนี้แม่งเหมือนปลาเลี้ยงหญ้าดีๆเลยย่าเออเตะหน้าเออเออเออ
เฮ้ยพวกเรามันเร็วมากเลยไอ้หมอนี่ล้มกัดมัน
โอ้โหย่าเออเออเอ๋ยเอออย่าเอออย่าเข้ามานะเว้ยนี่กูเตะลอยนะ
อ่าพวกเราโดนเตะลอยเลย
โอ้โหเป็นไงล่ะเฮ้อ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 ตั้งสติได้แล้วไอ้พวกนี้แม่งเร็วจริงแต่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโอ้โหเลื่อนรถนิดเดียว เอาละครับต่อมาคราวนี้ต้องเจอกับตัวละครสร้างฮ่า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 จระเข้กลายพันธุ์วิวัฒนาการไซเบอร์พลังอ่าแกคือตัวอะไรเฮ้อชาตินั่นเหรอกัปตันอเมริกายังไงล่ะตัวละคร mod ที่แกจะต้องกลัวข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้นข้าจะงับแกเป็นชิ้นๆเออเอาไปกินซะนี่โลกของฉันนี่เป็นไงล่ะโอ้ได้แค่นี้เองเหรอโอ้โอ้โอ้ไอหมอนี่เก่งแฮะอย่านี่เตะอ๋อแกบังอาจเตะฉันลูกเตะแกไม่เลวนี่ไอ้หนูเฮ้อแกอย่าพูดอย่างนี้กับฉันไม่งั้นแกจะไม่งั้นอะไรไม่งั้นฉันจะฆ่าแกยังไงล่ะอ้าเออแม่งโอ้ยโอ้โหเฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้โหกัปตันอเมริกาแม่งเอาแล้วว่ะฆ่าตัวละครสร้างเราได้แล้วว่ะ อ่าเอาละครับต่อมากัปตันอเมริกาครับจะต้องมาเจอกับเชนซอแมนโอ้โหคุณคิดว่ามันสู้ตัวละครนี้ของเราได้หรือเปล่านะครับนะเออไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าแต่โปจิตาหนีตายแน่นอนนะฮะโอเคเอาละเออมาวัดกันตัวละคร mod กับตัวละครสร้างเอ๊ะโอ้โห โคตรเท่โปจิตาบอกเฮ้ออะไรกันเนี่ยเฮ้อเอาปีศาจอะไรมาให้ฉันฆ่าเล่นเนี่ยไอ้พวกนี้มันกระจอกนะครับนะโอ้โหตะกี้โคตรเท่อะโปจิตะลอดไปได้ลอดลอดลอดได้ลอดใต้ระหว่างตัวของกัปตันอเมริกาแล้วก็ปาดเข้าขาเลยครับตายเลยเออโปจิตะบอก
กูไม่ได้ทำอะไรเลยกูแค่เดินเฉยๆ
เอาละครับต่อมานะครับนะโอ้โหศึกสงครามแอะอ้าวกูยังไม่ได้อธิบายอะไรเลยนะครับนะเออ ไอชาลส์นะครับนะคืออือเอาโดกลับมาที่เดิมถึงแม้จะตายแล้วนะครับสงสัยเป็นโล่แม่เหล็กนะครับนะเออมันสู้ตัวละครสร้างของเราไม่ได้ว่ะนะครับนะไอพวกมอนเนี่ย เอาล่ะต่อมาผมอยากให้ไอ้กัปตันอเมริกานะครับนะมันเจอกับไออาคิลิสแบบว่าเวอร์ชั่นแบบที่อาคิลิสโหดแล้วนะครับนะเออผมจะเพิ่มเลือดให้มันประมาณสักสิบแล้วกันนะครับนะให้มันสูสีกันนะครับสองคู่นี้ให้มันตีเพิ่มประมาณสักสองนะครับนะเออนี่ได้อยู่แล้วจากนั้นนะครับอาคิลิสนี่ก็ไม่ใช่อาคิลิสกากๆนะครับนะเป็นอาคิลิสที่มีระบบป้องกันตัวนะครับนะเออนี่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 เอาได้เรื่องอยู่แล้วก็ถ้าสมมติถ้าเข้าใกล้นะครับนะจะติดไฟอยู่ด้านหลังนะครับนะเออมีระบบป้องกันตัวนะครับถ้าเข้าใกล้จะปล่อยไฟใส่นะฮะเออนี่แหละผมว่าเอาล่ะซึ่งกัปตันอเมริกาของเรานะครับน่าจะสู้ได้หรือเปล่า เออหนึ่งสองกัปตันอเมริกาบอกสู้ได้อยู่แล้วเอาละฉันจะโยนโล่ของฉันใส่โอ้โหต่างคนต่างโยนเอ้ยโอ้โหโล่กันได้นี่เฮ้อโล่ของฉันกันได้เฮ้อแต่โล่ของฉันสามารถโยนได้สามอันพร้อมกันสามครั้งเว้ยนี่นี่เออเอาละเว้ยเออตีกันละโอ้โหเอาละเว้ยเอาละเว้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอาคิลิสแม่งตีแรงมากนะครับนะเออกัปตันอเมริกาโชว์ skill ฟิลนิ่งนะครับนะนี่แน่เออกัปตันอเมริกาบอกเยอะเฮ้อเอาละแกตีแรงโคตรๆเลยเยอะเฮ้อแกไปฝึกก็ฟังกังฟูมาจากไหนเออทำไมแกตีแรงอย่างนี้อ่ะเออตายโอ้กัปตันอเมริกาแม่งไม่สู้อ่ะนะครับเจออาคิลิสตีไปดินะครับนะอาคิลิสเวอร์ชันโหดเลยอ่ะเอาครับต่อมาจบกันไปที่ฮู้กัปตันอเมริกาเรียกพวกมาเอาสไปเดอร์แมนมาด้วยกับไซเลนเฮดนะครับจาก mod ก่อนๆนะครับที่ผมเคยเล่นเออลมไออาคิลิสเวอร์ชันกลายพันธุ์ แกสู้อะไรฉันไม่ได้หรอกเอาละมาแล้วนะครับนะโอ้โหตอนนี้พวกเราร่วมมือกันแกสู้อะไรฉันไม่ได้หรอกข้าถูกดัดแปลงมาอย่างดีแล้ววิ่งเข้ามาเลยโง่โอ้โหเอาละเว้ยพ่นไฟใส่นะครับนะเออสไปเดอร์แมนทีบเว้ยเฮ้ยร่วมมือกันเราจะชนะเราคือหน่วยอเวนเจอร์ยกเว้นไอไซเลนเฮดมึงมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับนะเอาแล้วเว้ยสองมือร่วมมือกันครับ รวมเตะกันแล้วเออเออเออระวังไฟมันนะไฟมันแรงมากเออสไปเดอร์แมนกับกัปตันอเมริการ่วมมือกันนะครับปีเตอร์พาร์เกอร์แอะกูตายแล้วปีเตอร์พาร์เกอร์กูเฮ้ยนิดเดียวกัปตันอเมริกาจะชนะแล้วเย้ ชนะเว้ยเออเออเออไม่นะเออฉันเสียไซเลนเฮดกับเออเพื่อนร่วมทีมอย่างสไปเดอร์แมนไปเออแต่เราก็ชนะโอเคสำหรับวันนี้เออพอแค่นี้แหละ bye เออ มึงตายอะไรมึงยังไม่ได้ตาย